ถัดจากชาวนาครับเป็นชาวสวนยาง
ครับ
นะครับสวนยางพารานะครับครม.ก็อนุมัติเพิ่มเติมมานะฮะในช่วงสัปดาห์ที่แล้วในส่วนของเกษตรกรชาวสวนยางพารานะครับในระยะที่สามในเรื่องของการประกันรายได้นะครับซึ่งทางครม.ครับก็อนุมัติในวงเงินตรงนี้นะครับในระยะที่สามให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทนะครับโดยเป็นการประกันรายได้ให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็แจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทยภายในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน กว่ารายนะครับโดยพื้นที่สวนยางที่กรีดได้จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ล้านไร่นะครับแล้วก็ประกันรายได้ระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีหลักเกณฑ์นะครับหลักเกณฑ์มีอย่างไรบ้างไปดูกันนะครับหลักเกณฑ์ก็คือคนที่จะได้ประกันราคานะครับข้อที่หนึ่งคือเป็นสวนยางอายุ เจ็ด ปีขึ้นไป
ครับ
ที่เปิดกรีดแล้วรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่แล้วก็ผลผลิตยางแห้งจำนวน ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนรายหนึ่งก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับผลผลิตยางก้อนถ้วยจำนวน สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ครับแล้วก็มีการกำหนดเงินค่าประกันรายได้โดยราคายางแผ่นดิบคุณภาพดีเลยนะครับอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมส่วนน้ำยางสดเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม
ครับ
แล้วก็ยางก้อนถ้วยนะฮะอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็จะแบ่งสัดส่วนนะครับระหว่างคนที่เป็นเจ้าของเจ้าของสวนเนี่ยสี่สิบนะฮะ
ครับ
เออหกสิบครับแล้วก็คนที่กรีดเนี่ยสี่สิบนะครับแบ่งกันเป็นสองส่วนแบบนี้นะครับเจ้าของสวนได้หกสิบคนกรีดได้สี่สิบนะครับของรายได้ทั้งหมดแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยก็อยากที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางนี่แหละ
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นในประเด็นสวนยางตรงนี้ผมว่าในอนาคตที่ค่อนข้างจะดีนะ
อืม
เพราะว่าดูในตลาดยางที่อยู่ในสต็อกอะไรตอนนี้
ครับ
เริ่มจะลดน้อยลง
อืม
ก็มีการคาดการณ์กันเหมือนกันนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยยางพาราราคาน่าจะกระเตื้องขึ้น
ครับ